กับผู้ที่ กำลังจะ ลงทุนทำอะไรสักอย่างที่ ต้องใช้งบ มากๆแต่ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้มันอาจจะช่วย ทุน คุณที่จะ มาเติมความฝันที่ท่านกำลังจะทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็ มาติดตามชม กันนะครับ ยังไงนะครับพี่น้องที่ผมบอกว่าผมจะทำอะไร ก็ตู้เย็นใบเก่าที่ผม เคย ทำคลิป ไปแล้วคลิปหนึ่งครับ นี่ครับ สภาพตู้เย็นใบนี้ผมจะนำกลับมาทำรีไซเคิล เพื่อให้เกิดประโยชน์ อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับคลิปที่แล้วซึ่งผมได้ถอดคอม ได้ถอดคอมมาทำเป็นปั๊มลมคนนี้ครับก็ใช้งานได้ ทำซื้อหัวซื้ออะไร มา ใส่เรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แบบครับแล้วก็ได้ใช้งานไปแล้วด้วยครับนี่ ก็เกิดประโยชน์เป็นชิ้นหนึ่งแล้วครับชิ้นแรก กับตู้เย็นใบนี้นะครับนี่ครับ ครับ ครับสภาพเก่ากึกเลยครับสนิมก็ได้ถอดปั๊ม คอม ออกไปทำเป็นปั๊มลม แต่วันนี้ผมจะกลับเอาตัวของมันนี่แหละครับ เก่านี่นะครับมารีไซเคิล ทำประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับสภาพเก่ากึกครับ ครับ แต่ เดี๋ยวนำไปล้างทำความสะอาด นะครับ อันนี้ ครับอีกครั้งหนึ่งครับ ใช้ได้ประโยชน์จริงๆนะครับ เติมลม ในยามฉุกเฉินนะครับ ประโยชน์ประโยชน์ชิ้นแรกจากตู้เย็นเก่าๆ ที่ว่า เหมือนมองแล้วไม่มีประโยชน์นะครับ นี่ครับ ครับครับวันนี้ผมจะนำ นี่ครับ ตัวของมันนี่นะครับมาทำประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาต รื้อ ตัวนี้ออกนะครับผมจะรื้อตัวนี้ออก ทำความสะอาดล้าง นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันนะครับ นี่คร หลังจากเราถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โล่งๆแต่มันมีรูนะครับ มันมีรู มันมีรูตรงนี้ เราจะทำการอุดรูตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำความสะอาดเพราะว่า ถ้าเราไม่อุดเราไปทำล้างแล้วน้ำจะเข้าไป ในรูนี้ นะครับ หมายความว่า ด้านหลังมันจะเป็นเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับนี่ ถ้าน้ำเข้าไปแล้วนี่ครับตรงนี้เราก็จะทำการอุดเหมือนกันนะครับนี่ น้ำเข้าไปแล้วมันจะทำให้ฟองน้ำแบบนี้ที่อยู่หลังตู้เย็นนี่มันจะเปื่อยนะครับ เปื่อยเน่าทำให้เสียหายได้นะครับ เพราะว่าเรา เราต้องทำการอุดก่อนนะครับจะใช้ซิลิโคน อุดก็ได้นะครับ แต่รูนี้เราจะเก็บเอาไว้นะครับนี่ เราเก็บเอาไว้เพื่อจะเป็น ที่ระบายน้ำ นะครับ เพราะว่าเรา จะใช้ประโยชน์ของมันตรงนี้นะครับเราเก็บเอาไว้แต่รูนี้เราจะทำการอุดนะครับ นี่ครับ พวกนี้จะอุดให้หมดเลยนะครับ อุดนะครับ จะอุดให้หมดเลยนะครับ แต่ผมจะผมไม่มีซิลิโคนผมมี กาวแท่งนะครับนี่ ผมมีกาวแท่งอยู่ ครับ ผมว่าจะผมว่ามัน อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ กาวแท่งนะครับ นะครับจะทำการอุดก่อนทำล้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำการอุดรูก่อนนะครับทำล้างนะครับ ครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับทั้งภายนอก นะครับภายในครับเอี่ยมสะอาดครับ ทาสี กันสนิมในใหม่นะครับ ครับ อ๋อ จะเฉลยนะครับว่าผมจะมาทำอะไรก็คือ เอามาทำตู้แช่นะครับ เอามาทำตู้แช่ผักแช่หมูนะครับ ก็ ลงทุน ไปประมาณ เกือบสี่สิบบาทนะครับซื้อ บานพับสองตัว นี่ครับบานพับสองตัว ก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับ แค่นี้ก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วครับไม่ต้องไปลงทุนเป็นพันนะครับซื้อตู้ แช่ใหม่นะครับแค่นี้เรานำมารีไซเคิลนะครับนี่ครับ สบายครับในงบประมาณสี่สิบบาทนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ นี่ครับ ก็ให้ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามช่องอานนท์ชาแนลด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมช่องตากะนนท์ชาแนล อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ